ตัวนี้เป็นไม้แต้ดำนะครับพี่น้องขออนุญาตรีวิวไปแบบรวดเร็วเลยนะครับสวัสดีพี่น้องสู้หมูสุคนน้ำนะครับพอดีผมฝ่าวแห้งครับคนเดียว ว่าสิไปกรุงเทพตั้งแต่9 โมงเช้าตอนนี้บ่าย 3แล้ว นะครับตัวนี้เป็นไม้แต้ดำนะครับ2ชิ้นทรงหยดน้ำครับ นี่ ใบมีด mini hum นะครับแล้วก็ humbucking ตัดคอยได้ครับพี่น้องเอาแบบเต็มเลยนะครับแบบตัดคอย ตัวแรกผ่านไปครับตัวที่สองครับ ตัวนี้ไม้แต้ดำนะครับ2 contact <coughs> ตัวที่สองครับตัวที่สองเป็นไม้แต้ดำเพื่อกันแต่ว่า1ปิกอัพนะครับ1 humbucking คอต่อครับ ฟังกันเลยครับ ฟังกันเลย อาจจะเหลี่ยมตาข้างหลังเนี่ยจักหน่อยได้พี่น้อง อันนี้แบบไม่ตัดคอย แบบตัดคอยครับ นะครับแบบหนึ่ง contact นี่เสียงมันจะสว่างกว่านะครับเสียงที่ออกจะแบบออกแบบกลางๆกว่าแต่ว่า <coughs> สอง contact มันจะนุ่มจะเลือกกว่านะครับ ผ่านไปนะครับตัวนี้ สวยสดงดงามครับ ตัวต่อไปครับ อันนี้เป็นข้อเมเปิล นะครับ ตัวนี้เป็นไม้สมหงครับ ไม้ โอ้ จัดควายครับ ตัวนี้ส่งอาจารย์วุฒินะครับ นี่เรียบร้อยครับ ตัวต่อไปครับ ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ นี่ขยับสเปคขึ้นมาจากหน่อยนะครับ ตัวนี้2 contact ครับ รุ่นนี้ 9,800 บาทนะครับ นี่ เต้าไม้พยุงครับคอไม่เปิ่นบ่าพยุงคือกัน พิเศษครับพิเศษ ตัวต่อไปครับ นะตัวนี้เป็นไม้พยุง2ชิ้นนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 15,800 บาทนะครับ สวยสดงดงามครับ <coughs> สวยสดงดงามครับพี่น้อง อ้าวโอเคครับ ขออนุญาตไปอย่างจวดๆอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์ครับ จวดเข้ามาครับ ตอนนี้เขามีงานสต็อกทุกรุ่น ทุกรุ่นนะครับ เน้นย้ำว่าทุกรุ่น โดยเฉพาะไม้พยุงก็มีสต็อกไว้อยู่นะครับ ที่เป็นไม้แต่ยังไม่ได้ลงสเปคนะครับ สั่งจองเข้ามาได้ ตอนนี้เขาทีมงานเขาเพียบพร้อมแล้วครับพี่น้อง ช่างเขากระไรครับตอนนี้นะครับ ครูเบียร์เองก็ประกอบเองทุกตัวนะครับพี่น้อง ทุกตัวต้องผ่านมือผมทั้งหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนที่ไม่ผ่านมือผมนะครับ ทุกตัวต้องผ่านมือผม เท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านนะครับ ถ้างานบ่ดีบ่ส่งครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ